สิทธิของสมาชิกในครอบครัว สวัสดีค่ะน้องๆทุกคน เป็นอย่างไรบ้างคะ สบายดีกันหรือเปล่า จากครั้งที่แล้วที่เราได้รู้จักกับหน้าที่ของแต่ละคนกันไปแล้ว ซึ่งแต่ละครอบครัวนั้นจะแตกต่างกันไป เช่น พ่อแม่มีหน้าที่ในการเลี้ยงดูลูกและคนในครอบครัว ตายายมีหน้าที่คอยให้คำแนะนำกับลูกหลาน และลูกเองก็มีหน้าที่ในการเคารพเชื่อฟังและตั้งใจเรียนหนังสือ หรือบางครอบครัวอาจจะมีหน้าที่ที่แตกต่างกันก็ได้ค่ะ แต่ทุกๆคนก็ย่อมมีหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติตาม และถ้าทุกคนทำหน้าที่ของตนได้อย่างดีแล้ว ครอบครัวก็จะสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขค่ะ เอาล่ะค่ะน้องๆ วันนี้เราจะมารู้จักกับเรื่องต่อไปนะคะ ก็คือเรื่องสิทธิของสมาชิกในครอบครัว วันนี้จะเป็นอย่างไรนั้น เราไปติดตามกันเลยค่ะ
พลอยทำอะไรลูก
หนูกำลังหาสมุดระบายสีอยู่ค่ะคุณพ่อ หาไม่เจอสักที
แล้วทำไมมารื้อในกล่องหนังสือคุณตาล่ะลูก
เมื่อวานหนูมานั่งเล่นกับคุณตาค่ะ เลยไม่รู้ว่าลืมอยู่กับคุณตาหรือเปล่า
แต่กล่องนี้มีแต่ของของคุณตาทั้งนั้นเลยนะลูก ไปรื้อของของท่านได้ขออนุญาตท่านหรือยังลูก
ยังเลยค่ะคุณพ่อ
ลูกทำแบบนี้ไม่ถูกนะ เพราะเราอยู่ครอบครัวเดียวกันก็จริง แต่เราก็ต้องเคารพสิทธิของสมาชิกของคนอื่นในครอบครัวด้วยนะลูก มา ลูกเก็บของให้เรียบร้อย พ่อจะเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องสิทธิของสมาชิกในครอบครัวให้ฟัง เอาล่ะพลอย ถ้าอย่างนั้น วันนี้พ่อจะสอนลูกเกี่ยวกับเรื่องสิทธิของคนในครอบครัวเราให้นะลูก แต่นอกจากทุกคนจะต้องทำตามหน้าที่ของตัวเอง ทุกคนยังมีสิทธิของตัวเองอีกนะลูก
ฟังดูยากจังเลยนะคะคุณพ่อ
ไม่ยากหรอกลูก ถ้าอย่างนั้น พ่อจะยกตัวอย่างง่ายๆให้ฟังนะลูก สมาชิกทุกคนในครอบครัวของเราไม่ว่าจะเป็นคุณตา คุณยาย คุณแม่ ตัวพ่อเอง หรือพลอย ทุกคนมีสิทธิในเรื่องต่างๆ เช่น สิทธิในทรัพย์สินของตน เช่น พลอยเองก็มีสิทธิในสมุดระบายสีของพลอยที่จะทำอะไรก็ได้ แต่จะต้องไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน แต่เมื่อสักครู่ที่พลอยไปรื้อของในกล่องของคุณตานั้น อาจจะทำให้ข้าวของของคุณตาเสียหายได้ ลูกจึงควรขออนุญาตคุณตาก่อนนะลูก
ค่ะคุณพ่อ หนูเข้าใจแล้วค่ะ
น้องๆ คะ การอยู่ร่วมกันของสมาชิกในครอบครัวนั้น เราควรที่จะเคารพสิทธิของสมาชิกคนอื่นๆ ในครอบครัวด้วยนะคะ นอกจากเราไม่ควรรื้อค้นสิ่งของของผู้อื่นแล้ว เราก็ยังไม่ควรที่จะนำสิ่งของของผู้อื่นมาใช้ โดยที่ไม่ได้รับอนุญาตด้วยนะคะ เพราะสมาชิกทุกคนในครอบครัวนั้น มีสิทธิในทรัพย์สิน หรือสิ่งของของตัวเอง นอกจากนั้นแล้ว ก็ยังมีสิทธิอื่นๆอีก ไม่ว่าจะเป็นสิทธิในชีวิตและร่างกายของตน เช่น น้องๆมีสิทธิที่จะวิ่งเล่น ออกกำลังกาย และได้รับการดูแลเอาใจใส่จากพ่อแม่ สิทธิในการแสดงความคิดเห็น เช่น น้องๆมีสิทธิที่จะพูดคุยกับคุณพ่อคุณแม่ ถึงเรื่องต่างๆที่น้องๆคิด หรือสนใจ เพื่อให้ท่านแนะนำหรือบอกได้ว่าสิ่งใดดีและไม่ดี หรือเหมาะสมกับตัวเราค่ะ การที่คนในครอบครัวนั้นพูดคุยกันมากขึ้น ก็จะทำให้เข้าใจกันและกันมากขึ้นอีกด้วย รวมทั้งสิทธิในการกระทำสิ่งต่างๆ ที่ไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน ไม่ผิดกฎหมาย เช่น ไม่ลักขโมยสิ่งของของผู้อื่น หรือทำสิ่งของของผู้อื่นเสียหาย ไม่ขัดต่อข้อตกลงของครอบครัว อย่างเช่น ข้อตกลงที่ให้น้องๆต้องอาบน้ำ ทำการบ้านให้เรียบร้อย ก่อนที่จะดูโทรทัศน์ เป็นต้นค่ะ เอาละค่ะน้องๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ สำหรับเรื่องสิทธิของสมาชิกในครอบครัว เมื่อทุกคนอยู่ร่วมกัน และเคารพสิทธิของสมาชิกทุกคนแล้ว ก็จะสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข ไม่เกิดการทะเลาะวิวาท หรือขัดแย้งกันค่ะ และก่อนจากกันวันนี้ เราไปร่วมสนุกกับกิจกรรมฉายเดี่ยวกันเลยค่ะ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนรู้ถูกรู้ผิด
จงพิจารณาข้อความต่อไปนี้ว่าข้อใดถูกหรือผิด
ข้อ 1 พลอยมีสิทธิในการรื้อค้นสิ่งของของคนในครอบครัว
ข้อ 2 การขออนุญาตเจ้าของก่อนนำสิ่งของมาใช้ ถือเป็นการเคารพสิทธิ
ของผู้อื่น
ข้อ 3 ลูกมีสิทธิในการแสดงความคิดเห็น
ข้อ 4 เมื่ออยู่ในครอบครัว เราสามารถที่จะไม่ทำตามข้อตกลงได้ ข้อ 5 การเคารพสิทธิของผู้อื่นทำให้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข เอาละค่ะน้องๆ ได้เวลาเฉลยกันแล้วนะคะ มาดูกันสิคะว่าน้องๆคนเก่งทำถูกกันกี่ข้อ ข้อ 1 พลอยมีสิทธิในการรื้อค้นสิ่งของของคนในครอบครัว ผิด เพราะการรื้อค้นสิ่งของของผู้อื่นถือเป็นการไม่เคารพสิทธิของผู้อื่น การขออนุญาตเจ้าของก่อนนำสิ่งของมาใช้ ถือเป็นการเคารพสิทธิ ถูก เพราะการที่จะนำสิ่งของของผู้อื่นมาใช้ควรได้รับการอนุญาตจากเจ้าของ ลูกมีสิทธิในการแสดงความคิดเห็น ถูก เพราะลูกก็เป็นสมาชิกคนหนึ่งของครอบครัว จึงมีสิทธิที่จะแสดงความคิดเห็นได้ ข้อ 4 เมื่ออยู่ในครอบครัว เราสามารถที่จะไม่ทำตามข้อตกลงได้ ผิด เพราะสมาชิกทุกคนในครอบครัวต้องทำตามข้อตกลงที่มีในครอบครัว เพื่อให้เราอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข การเคารพสิทธิของผู้อื่นทำให้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ถูก เพราะเมื่อสมาชิกในครอบครัวอยู่ร่วมกัน ควรจะเคารพสิทธิของกันและกัน จะทำให้สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข
ไม่ยากเลยใช่ไหมคะน้องๆ สำหรับเรื่องสิทธิของสมาชิกในครอบครัว รู้อย่างนี้แล้ว น้องๆต้องใช้สิทธิของตัวเองให้ถูกต้องและเหมาะสม รวมทั้งเคารพสิทธิของผู้อื่นด้วยนะคะ ครั้งต่อไปเราจะได้มารู้จักกับการแสดงบทบาทของสมาชิกครอบครัวกันค่ะ จะเป็นอย่างไรนั้น อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้ว พบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ